เรื่องมิติสัมพันธ์ภาพนะครับ หรือความสัมพันธ์ของรูปภาพนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเนื้อหานะครับ ในเรื่องของความรู้ความสามารถทั่วไปที่เวลาเรามองภาพแล้ว เราต้องมีเหตุมีผลในการที่จะทำให้ออกมาเป็นรูปถัดไปนั่นเองนะครับ อ่าซึ่งก็จริงๆแล้วมันมีหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่พี่เอเอามาให้นะครับ ก็คือ ห้า ตัวอย่างด้วยกันนะครับมาดูอันแรกก่อนก็จะเป็นเรื่องของเส้นเนาะ นะจากตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จะเป็นลักษณะของเส้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าข้อนี้ นะหลายคนอาจจะยังงงหน่อย บางคนเผลอๆเฉลยแล้วก็ยังงงว่าเฮ้ย มันตอบข้อนี้ได้ยังไงนะครับ ก็ยินดีมากๆนะครับ ถ้าน้องๆจะทำลองทำดูก่อนแล้ว มามาดูเฉลยจากพี่เอ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ ลองฝึกตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราเราเข้าใจถูกไหมความสัมพันธ์ภาพที่เราพูดถึงเนี่ยนะเราเรามีความ คิดยังไงนะครับนะแต่ถ้าดูจากตัวแรกนะครับ นะนะพี่เอขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของการเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลง ของเส้นนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่า โอเค กล่องแรกเป็นกล่องตั้งต้นนะครับ มีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง นะครับ พอถัดมาเป็นกล่องที่สองนะพี่เอขออนุญาตเขียนกำกับไว้นิดนึงว่า มันจะเพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้นของอะไรของเส้นเฉียง นะครับ จากเดิมมีอันนี้ใช่ไหมครับ มีแนวแนวนอนอยู่เส้นเดียว พอมาอันที่สองปุ๊บ เพิ่มแนวเฉียงมา แต่พอไปอันที่สามนะครับ มันจะใช้คำว่า นะ ลบ แล้วก็เพิ่มด้วยสองอัน พี่ให้ใช้คำว่าลบแล้วเพิ่ม ทำไมต้องบอกว่าลบแล้วเพิ่มครับ เพราะว่า จากเดิมที่มันมีรูปนี้อยู่ใช่ไหมครับ นะกล่องที่สามเนี่ยเขาลบเส้นตัวนี้ไป แล้วเขาขีดเพิ่ม มันก็เลยได้รูปนี้ นะลบก่อนนะ แล้วเพิ่มไม่ใช่ย้ายนะครับ ไม่ใช่การย้ายนะครับ เป็นการว่าลบไป ลบออกเหมือนเอายางลบลบเลย แล้วก็เพิ่ม แต่พออันถัดมานะครับ ไม่ลบ แต่มีเพิ่มอย่างเดียว มันก็เหมือนการวนวนลูปนั่นเองว่า อ้าว มันก็จะเหมือนกับตัวนี้ครับ ก็คือเพิ่มอย่างเดียวไม่ได้ลบอะไร เห็นไหมครับ นะเพิ่มอย่างเดียวไม่ลบไม่ได้ลบอะไร เพราะว่านะครับ สิ่งที่มันได้คืออะไรครับ นะเรามีรูปนี้อยู่แล้ว ไม่ได้ลบเพิ่มเฉียงเฉียงมา เห็นไหมครับ ก็เลยจะได้รูปที่สี่ออกมา เพราะฉะนั้น ตัวที่ห้า น่าจะใช้ หลักการของตัว อีกอันหนึ่งนะครับนะสลับกันก็คือเป็น ลบก่อนแล้วค่อยเพิ่ม ซึ่งเวลาลบ ให้ลบตัวบนครับ นะเมื่อกี้ก็คือการลบตัวบนแล้วมาเพิ่มตัวล่าง อันนี้ก็ต้องลบตัวบน แล้วเพิ่มตัวล่าง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็น ตัวนี้ครับหรือตอบข้อกอไก่นั่นเอง นะครับน้องๆลองดูนะ ลองลบตัวนี้ดูแล้วเราไปเพิ่มตัวล่างเห็นไหมครับ เหมือนตัว C เลยนะ เหมือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการและเหตุผลของของตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อกอไก่นั่นเองนะครับ อ่ะมาต่อนะครับในเรื่องของตัวอย่างที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่าเรามีรูปอยู่ทั้งหมด สี่รูปด้วยกันเหมือนเดิมเลยนะครับแต่อันเนี้ยพอมองออกนะพี่ว่าพอมองออกนะครับเพราะว่า หนารูปแรกชี้ขึ้น พอรูปที่สองชี้ไปทางขวา แต่มี กางแขนออกมาด้วย อีกหนึ่งแขน มารูปที่สาม ชี้ลงแล้ว แต่มีแขนเพิ่มอีกสองแขน นะครับ พออันที่สามปุ๊บชี้ไปทางซ้ายถูกไหมครับชี้ไปทางซ้ายแล้วก็มีแขนเพิ่มอีกสามเพราะนั้นแน่นอน นะครับ อันแรกที่ชัดเจนเลยคือเรื่องแขนแน่นอนนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะอันต่อไปต้องเป็นห้าแขนแน่นอนอันไหนที่ไม่ใช่ห้าแขน น้องๆตัดทิ้งได้เลยอย่างข้อข้อกอไก่เนี่ยมีแค่สี่ตัดทิ้งเลย นะครับนะแล้วก็ข้อที่ ข้อกงองูก็ผิดเนาะเพราะงองูมีทั้งหมด เอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันเลยก็เยอะเกิน ผิดแน่ๆนะครับ แต่ ถามว่าจะตอบคอควายได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าคอควายอยู่ในลักษณะของการเฉียงเฉียง ซึ่งที่ผ่านมาไม่ใช่เลยพี่พี่เดาว่ามันเป็นลักษณะของตรง แล้วก็เก้าสิบแล้วก็ลงมาเก้าสิบแล้วก็ไปทางซ้ายนะครับเพราะนั้นอีกอันนึงมันต้องขึ้นนะครับแต่พอขึ้นแล้วเนี่ยมันจะต้องแตกมาอีก สี่อันมันก็เลยได้ได้รูปทรงนี้นะครับก็เลยได้รูปทรงนี้เป็นรูปขอไข่พี่ว่าถูกต้อง นั่นเองนะครับนะเฉียงเฉียงไม่น่าใช่ก็ตัดทิ้งไปประมาณนี้เนาะ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะครับ นะหนึ่งร้อยสามสิบสี่อันนี้ไม่ยากเลยเนาะดูแล้วน่าจะเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสิ่งที่น้องๆได้ก็คือหนึ่ง นะครับ นะเรามีรูป สามเหลี่ยมสองรูปที่ชนกันอยู่นะมีเส้นหนึ่งเส้นกั้น นะพออันต่อไปปั๊บนะครับ นะกลายเป็น รูปสามเหลี่ยมแต่ว่าเส้นเนี่ยมันถูก เขาเรียกอะไรเหมือนขยับมาเนาะ ขยับเพิ่มขนาดเข้ามานะครับแล้วก็เป็นแนวตั้ง แล้วก็เป็นแนวนอน นะครับเพราะฉะนั้น อันต่อไปเรา สมมุติฐานเราได้เลยว่าเส้นต่อไปเนี่ย นะครับต้องเป็นแนวตั้งแน่ๆนะเพราะนั้นแนวนอนตัวเนี้ย ตัดทิ้งได้เลยนะครับพี่ว่าตัดทิ้งได้เลย ไม่น่ามี ถูกไหมครับมันมันมันไม่เหมือนกับตัวตัวที่เป็นโจทย์นะครับ แล้ว อันที่เป็นแนวตั้งพี่เดาว่าน่าจะต้องเป็น สามด้วยเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นใช่ไหมถูกไหมครับ คือเป็นตั้งก่อนอ่าเป็นเป็นหนึ่งเส้นก่อนแต่เป็นหนึ่งเส้นแบบตั้ง แล้วก็หนึ่งเส้นแบบอ่าสองเส้นแบบ ตั้งแล้วก็นอนนะครับเพราะนั้นอันต่อไปต้องเป็น สามเส้นแบบตั้งแล้วก็นอนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะตอบกอไก่น่าจะใกล้เคียงที่สุดโอเคไหม อีกข้อหนึ่งครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับก็ รูปนี้ก็ไม่ยากรูปนี้ไม่ยากเลยดูทีละบริบทเลยง่ายเลยอันแรกตัดทิ้งก่อนได้เลยก็คือหนึ่งนะครับสามเหลี่ยมเนี่ย ชัดเจนเลยครับว่ามีการ แรงเงากับไม่แรงเงาเพราะฉะนั้นตัวต่อไปต้องไม่แรงเงาเพราะฉะนั้นตัวไหนแรงเงาเรา ตัดทิ้งทันที โอเคไหม นะไม่กอไก่คอควายก็งองูแน่นอนนะครับอันที่สองครับดูหัวลูกศรหน่อย ไปทางขวา ขึ้น ซ้ายแสดงว่ามีการหมุนมาทางนี้ การ rotation มาทางทางซ้ายมือถูกไหมครับเพราะนั้นตัวนี้ เมื่อลงมาแล้วเนี่ย มันก็น่าจะไปทางขวามือเหมือนรูปนี้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับจริงๆก็ตอบตัวนี้เลยก็ได้นะก็ตอบข้อคอควายนั่นแหละ นะครับตอบข้อคอควายนั่นแหละเพราะว่าที่ตอบคอควายไม่ใช่กอไก่เพราะว่า ลูกบอล สังเกตนะ จะอยู่ขวามือ ของลูกศรเสมอ หรือขวามือของสามเหลี่ยมเสมอนะครับนี่ก็เป็นเหตุเป็นผลกันเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับสำหรับตัวอย่างมิติสัมพันธ์ภาพนะครับ ก็คือข้อนี้ ข้อนี้บอกว่านะพี่เอก็มองไม่ออกอาจมันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคก็ได้นะแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับหนึ่ง นะ ไอตัว ตัวที่เป็นเอ่อแรงเงาเนาะ มีการ rotation มาตามเหลี่ยมต่างๆถูกไหม นะครับนะจุดแรก อันนี้มาจุดที่สอง ขยับมาจุดที่สาม ขยับไปสี่เพราะนั้น อันต่อไปต้องเป็นจุดที่ห้าแน่นอนนะครับจุดที่ห้าต้องอยู่ตรงขวามือเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่แน่ๆคือคอควาย ผิดแน่ๆนะครับไอ้พวกนี้ถูกอยู่ ยังได้อยู่นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่ไม่ได้ระบายสีตัวนี้ นะครับก็จะเหมือนกันครับหนึ่ง สอง สามขยับมาสี่เพราะนั้นห้าเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนต้องอยู่ตรงซ้ายมือ นะครับต้องอยู่ตรงซ้ายมือซึ่ง ก็ไม่ใช่ข้ององูและไม่ใช่ข้อจอจาน นะครับ แต่ถามว่าอ้าว แล้วกอไก่กับขอไข่ต่างกันอย่างไร บอกเลยว่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ พี่ให้ตอบสองข้อเลยแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะอาจจะ มีการพิมพ์ผิดพลาดนะครับอีกตัวหนึ่งมันอาจจะ ต้องอยู่ข้างบนหรือเปล่า มันอาจจะลืมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าตอบภาพเนี้ยจะเป็นภาพต่อไปแน่นอนนะครับ นี่คือมิติสัมพันธ์ภาพเป็นแค่ตัวอย่างอย่างที่พี่เอบอกนะครับ ลองลองลองไปลองไปฝึกดูนะ โจทย์มีมากมายนะครับ ไปโหลดเพิ่มเติมแล้วมาลองฝึกกันดูก็ก็ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดนะพี่เอก็จะมีตัวอย่างให้ดูอีกเยอะเลยนะครับนะหวังว่าคงทำได้กันนะครับ